เรื่องกำหนดกฎเกณฑ์ในการใช้เงินนะครับ มันคงมีนโยเอ่อมีวิธีการทางด้านตามกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านสบายใจ พวกผมทำงานรัดกุมมากนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของโรงพยาบาลและรถพยาบาล เราทำการจัดซื้อจัดจ้าง โดยการที่มีการเปรียบเทียบราคาด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้รถพยาบาลสามคันเนี่ยผู้แทนของฝ่ายฝ่ายรถพยาบาลมาไหมครับ เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยอ่ะก็เรามีการจัดซื้อแล้วสามคันนะครับ
ถือพัดลม
รถพยาบาลเนี่ยเอ่อผมเล่าสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวผู้ใหญ่อาจจะต้องบินกลับหลายท่านนะครับ รถพยาบาลเนี่ยเราใช้วิธีการสอบราคานะครับ ผมหาผู้เอ่อผู้ประกอบการสองรายนะครับ ปรากฏว่ามีหนึ่งรายเนี่ยที่ได้มาตรฐานแล้วผมส่งสเปคมาให้ทางโรงพยาบาลช่วยพิจารณาด้วยแล้วนะครับ ว่าสเปคมาตรฐานถูกต้องไหม ผมให้จัดซื้อจัดจ้างโดยที่รถพยาบาลต้องถูกหลักตามกฎหมาย รวมถึงเครื่องมือสื่อสารภายในรถ เพราะฉะนั้นถ้ารถเสร็จใช้งานได้เลยครับนะครับจำนวนสามคันโดยที่มีผู้ประกวดราคารายหนึ่งจากมูลค่าคันละสองล้านห้ารวมกันสามคันคือเจ็ดล้านห้าท่านขอเข้าร่วมเป็นกุศลด้วยเหลือเจ็ดล้านบาทถ้วนนะครับ แล้วก็ท่านยังจะเอ่อผมพระอาจารย์สมพรอยากให้ติดสติกเกอร์ของหลวงปู่อยู่รอบคันนะครับ ผมก็เจรจาใหม่
พัดลมแห้งบ่
ทาง